Feedback ค่อนข้างดีนะครับ ทุกช่องทางเลยในโซเชียลมีเดียก็ไม่ว่าจะเป็น
อืม
Facebook Instagram นะครับ แล้วก็ Twitter พันทิปอะไรอย่างเงี้ยครับ ทุกคนพูดถึง ละครเรื่องนี้แล้วก็พูดถึงตัวละคร ของม้วนที่ผมเล่นด้วยครับ เหมือนกับว่าเรื่องที่มันผ่านมาอย่างเงี้ยเรา
อืม
มีไปรับเชิญบ้าง
อืม
หรือไม่ก็ บทมันอาจจะไม่ได้เสมือนร้ายนำเหมือนอย่างเรื่องนี้ครับผม
อืม อืมแล้วมีคนแบบหมั่นไส้เราไหมในละครหมายถึงว่ากระแสตอบรับว่าเฮ้ยหมั่นไส้คนที่ชื่อม้วนมากในที่เรารับบทอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนมากอะครับ
อืม
คนเนี่ยจะมาคอมเมนต์กันซะมากกว่า ซึ่งคอมเมนต์ที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นคอมเมนต์ตามไลฟ์สด
ครับ
อย่างเวลาช่อง 7เพจช่อง7อย่างเงี้ยครับไลฟ์สดละครเด็กเสเพ
อืม
เอาละ
อาๆ
บางทีตัวละครม้วนยังไม่โผล่มาเลยแต่คนด่ารอแล้ว อย่างเงี้ยครับ
<chuckles>
ผมว่ามันสนุกมาก แต่มันก็ยากมากเหมือนกัน เพราะว่า
อืมๆ
คือมิติมันเยอะอะครับ
ครับ
มิติมันเยอะมาก อย่างตัวละครม้วนอย่างเนี้ยครับ
อืม อืม
มันไม่ใช่แค่ร้ายออกมาทำเสียงดัง หรือว่าทำหน้าดุดันใส่อย่างเดียว
อืม อือๆๆ
นะครับ โจทย์ของผมที่ได้รับจากวันแรกเลยที่เจอผู้กำกับ เด็กเสเพนะครับพี่เกล
อืม ครับ ครับ
ว่าพี่อยากให้ตัวละครม้วนออกมาเป็นแบบไหน ในมุมมองของพี่
อืม
ผมก็นั่งคุยกับเขา เขาบอกว่าเขาอยากได้ feel แบบโรคจิตโรคจิตหน่อย
อืม
โรคจิตโรคจิตหน่อย แล้วก็ ผมก็เลยถามเขาต่อว่าถ้าโรคจิตอย่างเดียวเนี่ย มันจะธรรมดาไปไหม เราควรจะใส่อะไรเพิ่มยัดไปอีกในตัวละครนี้ไหม
อาๆ
ก็เลยคุยกันให้มันเหมือนเป็นคนมีสมาธิสั้น ให้มันเหมือนเป็นคนเป็นไบโพล่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับอันดับ4หรืออันดับ5เนี่ยแหละไม่แน่ใจแฟนคลับส่งมา
เออ
feedback ดี ตอบรับดี
อืม
แต่ว่าบางที
อืม
อย่างคุณย่าผมอย่างเงี้ยครับ หรือว่าคนเฒ่าคนแก่ที่เขาติดตามละครเย็นช่อง7อย่างเงี้ย
อา อา
บางทีเขาก็ไม่กล้าดูจนจบ เขาก็จะเปลี่ยนไปดูอย่างอื่นบ้าง
เออๆ
เพราะว่าเขาบอกว่าดูแล้วมันบีบหัวใจ
อืม
เพราะว่ามันผิดจากละครเย็นช่อง7ในหลาย ๆ เรื่องที่ผ่านๆมา
เออๆๆ
ที่ผ่านๆมาถ้าไม่ตบตีกันทั่ว ๆ ไปหรือไม่ก็อาจจะเป็นซิทคอมใช่ไหมพี่ตลกตลกอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ ใช่ๆอันนี้คือ
แต่อันนี้มันสืบ ฉีกเลยสืบสวนสอบสวนแอคชั่น
อืม
เด็กวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับปัญหาสังคม
คือ
ก็มีแต่คนชอบถามนะว่าทำไมไม่เป็นพระเอกทำไมไม่อะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เป็นง่ายไงพี่นึกออกไหมครับ
เออ อา นึกออกค่ะ
ทั้งหมดทั้งมวลมันต้องอยู่ที่ ผู้ใหญ่จะพิจารณาใช่ทางช่องทางผู้ใหญ่จะพิจารณาว่าอยากจะให้เราเนี่ย
ทางช่อง อืม
บทไหนมันถึงจะเหมาะสมอะไรอย่างนี้มากกว่าครับ
แต่เราก็ยัง
ก็
happy กับการเล่นร้ายอยู่ใช่ไหมเอ่ย
โอ้ตอนนี้ก็ happy มากครับเพราะว่าผมรู้สึกเหมือนกับว่า เราได้ดึงสิ่งที่เราเรียนมาได้ดึงสิ่งที่เราศึกษามา
ครับ
ออกมาใช้จริงในงานละครอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
ด้วยบทผู้ร้ายและได้ทำอะไรหลายอย่าง ก็ให้เป็นเรื่องของอนาคตนะครับคือถ้าเกิดว่ามีติดต่อมาจริงๆเนี่ยก็ต้องดูว่า
ก็ขอ
จริงๆอะผมก็ยินดีนะครับแต่ผมก็ต้องขอพิจารณาในเนื้องานอีกทีหนึ่งว่ามันจะเซ็กซี่ระดับไหน
เออว่าเซ็กซี่ระดับไหนเออ
ใช่มันจะขนาดไหนใช่ครับ
อืมก็คือต้องปรึกษาที่บ้าน ใช่ไหมเอ่ย
ใช่ครับใช่ครับก็ปรึกษาคุณแม่มากกว่าเสียส่วนมาก
ที่อยากจะให้ น้องไอซ์ฝากติดทุกช่องทางของน้องไอซ์ว่าเอ้ยสามารถติดตามได้ไอซ์ได้ทางไหนบ้างอะไรยังไงบ้างคะ
ใน Instagram เนี่ย จะมีบอกหมดเลยว่า Facebook อะไร แล้วก็ YouTube Channel อะไรอย่างเงี้ยครับ Instagram ไอนิธิศนะครับ
อืม อ่าฮะ
ICENITID ครับ